เป็นอะไรที่แบบความคิดสร้างสรรค์แล้วก็
ความคิดสร้างสรรค์มากนะคะถึงแม้ว่าบางคนด้านหน้าเมื่อกี้เต้นนะฮะเหมือนแบบว่าปลาหมึกโดนน้ำร้อนลวกนะฮะ
ค่ะ
เจเข้ามาจากภูเก็ตเดินทางไกล
นะฮะ
นะฮะตะคริวกินบ้างอะไรบ้าง
แต่ปลื้มปริ่มมานะนางก็เต้นนะ
ปลื้มนางอะสิปลื้มนาง
ตอนที่ช็อตฉันตกใจนะจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
นึกว่าแพ้อาหารทะเลตอนแรก
เป็นท่าเต้นที่ฮั่นสอนไว้
เข้าใจป่ะ
โอเคภาพรวมดูสวยงามมากเลยนะครับ
ค่ะ
โอเคเราโชว์ครั้งเดียวจบใช่ไหมฮะ
ครั้งเดียวโชว์ครั้งเดียว
เชิญพักผ่อนครับทีมนี้เชิญพักผ่อน
ขอบคุณค่ะขอเสียง
เชิญพักผ่อน
ครับ
ปรบมือให้กับทีมแรกนะคะ
นะคะ ตบมือค่ะ
ค่ะและเดี๋ยวเราจะ
และแน่นอนว่า
ตอนนี้เมื่อกี้ท่านมองไว้แล้ว เดี๋ยวเราให้ตัดสินไงว่าคู่ไหนจะได้รับรางวัลพิเศษไป
ใช่ แต่ตอนนี้ถึงช่วงเวลาแห่งการถามคำถามแบบ exclusive แล้ว
ใช่ เดี๋ยวเราจะเอา
ขอเชิญคำถามค่ะ
กล่องมหัศจรรย์นะคะมาค่ะ
ขอเชิญโดมด้วยนะครับ
ขอเชิญน้องแกงส้มและน้องโดมด้วยนะคะ เมื่อกี้เป็นไงคะทั้งสองคนน้องโดมน้องแกงส้มเห็นทีมที่เต้นไปเป็นยังไงบ้าง
โอเค
เห็นแล้ว
เขามีทีมของเขาเธอ
อ๋อเหรอ
ใช่
โอเค
ตอนนี้เดี๋ยวเอาคำถามมาเราจะมีกล่องคำถามนะมีคำถามของท่านคำถามแกงส้มแล้วก็คำถามที่อยากจะถามโด
จับคนละหนึ่งใบครับ
เชิญเลยค่ะ
เริ่มจากน้องฮั่นก่อนนะคะ
ฮั่นจับมาหนึ่งคำถาม
ผู้ที่เชิญคำถามนะคะคือนักข่าวภาวินีนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็คือเรียกภาวินีแต่กลางวันเขาบอกขอความกรุณาให้เรียกภาวิน
กลางวันครับกลางคืนขานะคะ เป็นสาวลุกค่ะนะคะ
เริ่ม คำถามให้คุณส่งคำถามมาฮะคุณ
มา เดี๋ยวจะถามให้เริ่มที่ฮั่นก่อนละกัน
สกรีนคำถามไปนะคะคุณดาด้าค่ะ
คำถามแรกนะครับเป็นของคุณฮั่นนะฮะ
ถามว่า
ฮั่นคะเมื่อไหร่จะมีละครหรือซิงเกิลใหม่คอยติดตามผลงานค่ะ
ใครถามคำถามนี้ครับ
คุณอะไรเรียกขึ้นมาเลย
มาฮะ
จากนุ้ยคุณนุ้ยค่ะ
คุณนุ้ยอยู่ไหน
นุ้ยอยู่ไหน
ด้านหน้าเลยนะด้านหน้าหัวทอง
นุ้ยอยู่ไหนใคร
นุ้ยอยู่ไหน
เลย
ชื่อเดียวกับฉัน
แกเขียนเหรอ
ไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่
คุณนุ้ย
คุณนุ้ย
คุณนุ้ยเชิญครับคุณ
เชิญ
เขียนลองถามเองเลย
ถามเองอะไรเองคุณ
ถามเองเลยดีกว่าถามเองเลยดีกว่าไม่ต้องอ่านแล้วมั้งคนเขียนเองก็อ่านเองเลยนะคะ
อย่าดุเขาอย่าดุเขาเขาเพิ่งขึ้นมา
วันนี้ไม่เป็นทีมเหวี่ยงทีมเหวี่ยงเป็นทีมเหวี่ยง
ถามฮั่นนะคะว่าเมื่อไหร่จะมีผลงานซิงเกิลใหม่หรือว่าละครเล่นนะคะอยากติดตามผลงาน
ครับ
ครับก็ ตอนนี้อยู่ในช่วงเรียนครับแล้วก็สำหรับซิงเกิลใหม่เนี่ยก็ผมว่าอดใจรอสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้มันเรียนร้องเพลงอย่าง เยอะมากแล้วก็ส่วนเรื่องของละครอะไรเงี้ยครับก็เอาเป็นว่าน้องชายก่อนละกันในตอนนี้แกงส้มเล่นแล้วอะไรเงี้ยครับส่วนตัวผมก็ยังเรียนกับทุกๆด้านอยู่ด้วยครับผม
นะฮะ
ต้องลุ้นครับ
รอไปก่อนตอนนี้ดูแกงส้มไปก่อนเลยก่อน
ค่ะ
ใช่
กำลังถ่ายทำอยู่เรียบร้อยไหมฮะ
เรียบร้อยไหมคะ ไว้อะไรไหมคะ
เรียบร้อยแล้ว
หายข้องใจขอบคุณคุณนุ้ยนะคะ
มีของรางวัลขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
มีของรางวัลมีของรางวัลมอบให้ ถ่าย
ให้น้องฮันมอบให้ค่ะ
ถ่ายท่ามกลางเลยถ่ายท่ามกลางตรงกลางเลยนะตรงกลางนะตรงกลางสามคนเลยนะตรงกลางไหม
ถ้าพร้อมเลยเซ็นแบบ exclusive นะฮะ
ทั้งสามคนเลยดีกว่ามา
เออ
ถ่ายภาพ
โอเค
สื่อมวลชนทุกแขนงนะคะพร้อมจับภาพนะคะเอาดิฉันด้วยใช่ไหมคะ
เชิญนะคะต่อไปฮะของแกงส้ม
ผ่านไป แกงส้ม เราเรียกเขาขึ้นมาถามเลยดีกว่า
ถูกต้องดีกว่า
เรียกชื่อเขาขึ้นมาถามนะคะ
ช่างเป็นบุคคลที่ใช้กระดาษได้อย่างคุ้มค่าเหลือเกินนะฮะ
โลกจะไม่ร้อนนะคะ
จริงน่าจะตัดมาจากอะไรสักอย่างหนึ่งคุณกิ๊กอยู่ไหนฮะ
คุณกิ๊กคะ
คุณกิ๊กคุณกิ๊ก
มาเลย
กว่าจะรู้สึกตัว
ว่าอ้าวฉันว่าอะไรอย่างนี้
เออตายเป็นฉัน
มาค่ะ
คุณกิ๊กเชิญครับ
เมื่อกี้หนูนั่งอยู่ตรงไหนคะคุณกิ๊กคะ
ตรงนี้
ตรงนี้
เมากุ้งเหรอคะออกมาช้ามากอารมณ์มากเลย
อย่าเหวี่ยงเขาอย่าเหวี่ยงเขา
มีอะไรอยากถามแกงส้มคะ
เดี๋ยว
หนูลูกหยุดแอปสักวันได้ไหมเอาเสียงจริงๆเอาเสียงจริงๆลูก
ก็คือแบบว่า
นะคะ
จะถามว่าอะไรอะคะ
จะถามว่าถ้า
จะถามเอาไปเอาไป
ให้แกแอมหนึ่งทีก่อนแอม
เหล็กเกี่ยวลิ้นเหรอลูกขาเหล็กเกี่ยวลิ้นเหรอคะ
ทำเสียงใหญ่ทำเสียงใหญ่ทำเสียงใหญ่เด้
ทำเสียงแบบผู้โป่งสิคะเร็ว
ก็ จะถามว่าถ้ามีพรหนึ่งข้อแกงส้มอยากจะขออะไรคะ
เดี๋ยวฉันแปลให้ถ้ามีทางหนึ่งค่ะ
ไม่ต้องแปลเหมือนกันเหมือนกัน
โอเคเหมือนกัน
ตกลงก็ถามว่า
มีพรหนึ่งข้อ
มีพรหนึ่งข้อจะขออะไร ก็จริงๆก็ไม่ขออะไรมากครับ ก็ขอให้พวกเรารักกันตลอดไปแล้วกัน ดึงหล่อดึงหล่อดึงหล่อหล่อก่อน
ดีมากเลยมา
เลิศมากเลิศมากรับของรางวัล
รับของรางวัล
รับของรางวัล
นะคะ ด้านในนี้นะคะมี gift voucher จากแทนคลินิกด้วย
เป็นคุณ
พี่แยมค่ะ
คุณแยมอยู่ไหนฮะ
คุณแจมค่ะ
คุณแยมอยู่ไหน
อยู่ไหนคะ
อยู่ไหน
เชิญเลยค่ะ
อยู่นี่นะคะ ขอสวมแว่นตาแป๊บหนึ่งนะคะสายตาสั้นค่ะ
พี่แยมระวังนะคะ
หาทางขึ้นเจอไหมฮะพี่
พี่ทางง่ายๆมีขึ้นก็ไม่ขึ้นเนาะ
พี่ทำไมพี่ไม่เดินมาตรงข้างหน้าเลยอ่ะ
เขามารยาทดีไม่แหวกใครมา
งามงามงามไง
อ๋อ ถามคำถามเลย
จะถามน้องโดมนะคะว่า
ไปใกล้ๆโดมเลย
ปากใกล้ไมค์นิดนึงนะพี่จ๋า
อยู่ตรงข้างๆโดมเลยค่ะได้ขอบคุณคุณพี่ค่ะเชิญค่ะ
คือปกติแล้วจะทราบว่าก่อนหน้านี้ฮั่นจะเป็นคนช่วยโดมเซ็ตผมแต่จะถามโดมว่าตอนนี้โดมเซ็ตผมด้วยตัวเองได้หรือยังคะ
ตอบให้ไหมครับ ตอบให้ว่าไม่เซ็น
อย่างไร
ฉันบอกนะว่ารู้ทุกอย่างนะจ๊ะนี่แฟนคลับตัวจริงนะจ๊ะ
จริง exclusive มาก
ก็มีบางครั้งครับบางทีถ้าเกิดมีเวลาหรือว่าผมมันเซ็ตพอเซ็ตได้ผมสั้นก็เซ็ตพอเซ็ตไหวแต่ว่าถ้าวันไหนที่แบบไม่ไหวจริงๆก็ใส่หมวกครับคือวันไหนที่ใส่หมวกเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นการนำแฟชั่น
ค่ะ
ให้คิดว่าเป็นการเซ็ตผมไม่ทัน
ไม่ใช่ วันไหนที่ใส่หมวกก็คือรับงานไม่ตรงกับห้าง
ใช่ถูกด้วยอย่างหนึ่ง
หรือไม่งั้นก็โทรตามให้ผม
เซ็ตให้ หรือก็เหมือนว่าคล้ายๆกับพี่นุ้ยเวลาพี่นุ้ยเซ็ตขนไม่ทันเวลาเป่าขนไม่ได้
ยังไง
ขนอะไรครับ
ผม ก็จะใส่หมวกมาเลย
กระต่ายเป็นตัวขนก็ไม่ยาวนะ ใช่
โอเคอ่ะตอบแล้วรับของรางวัลจากน้องโดมเลย มี gift voucher นะคะจากแพลนคือถามว่า
ถ่ายภาพค่ะถ่ายภาพ
ถามโดยคุณ
แป๊บหนึ่งแกะยาก
คุณแป๊บหนึ่งค่ะ
ไม่ใช่ไม่มี
อ๋อไม่ใช่อ๋อโอเคโอเค
คุณทันธิกา
ชื่อเล่นไม่มีเหรอ
ปี๊บเหรอ ชื่อปี๊บเหรอ
เชิญครับมาเลย
ชื่อปี๊บ
เขียนว่า KS ปี๊บคืออะไร
KS People ครับ
อ๋อ
KS People
อ๋อ
เชิญค่ะ
เข้าใจละ แกงส้มพีโพ
เขาเป็นสไตล์เดียวกันไงคุณ
อ๋อเป็นสไตล์
นี่ยัง
ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเล่นชื่ออะไร
รอไมค์ก่อนรอไมค์ก่อน
คุณการคุณการ
คุณการฮะ
เขาบอกว่าคำถามซ้ำกัน ผมเปลี่ยนสดๆเลยครับ
เปลี่ยนสดๆอ๋อต้องกลับไปกินที่บ้านก่อนแล้วค่อยมา
ให้นึกคำถามใหม่คุณ ไม่ต้องไม่ได้ยากขนาดนั้น
อ๋อรอ
ก็แกงส้มชื่อแกงส้มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วอาหารโปรดถ้านอกจากต้มข่าไก่แล้วชอบกินแกงส้มไหมคะ
อ๋อแกงส้มนี่คือชอบอยู่แล้วครับเพราะว่าคุณแม่ทำให้ทานบ่อยมากจริงๆที่ชอบต้มข่าไก่เพราะว่ากินแกงส้มจนเอียนแล้วครับ <laughs> เราเล่นครับเราเล่นครับก็
ก็ ค่ะ
จริงๆคุณแม่ทำแกงส้มให้ทานบ่อยมากครับอร่อยมาก
สรุปว่าอะไรนะ ชอบกินต้มข่าไก่ด้วย
ใช
ใช่
ต้มข่าไก่
่
อ๋อแกงส้มก็กิน
ชอบกินแกงส้มด้วย
ใช่ นะครับ
อ่ะถามคำถามแบบนี้ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ก็ให้ไปเลย
นะคะนี่ให้
ถ่ายรูปรวม
นะฮะ
แกงส้มมอบให้นะคะ
อ่ะ
ได้เลยนะคะแล้วข้างในก็ได้ก็มี gift voucher นะคะจากแทนคลินิกด้วย
คุณอะไรนะคุณอะไรนะ กิ๊ก ที่จะมาสอบถามคุณโดมได้แก่
คุณ
คุณ
พี่พริมค่ะ
พี่พิมพ์อยู่ไหนฮะ มาแล้วสวัสดีครับ
เหมือนลุ้นหวยกันเนาะเหมือนลุ้นหวยนะพอมีชื่อตัวเองก็ดีใจกันเนาะ
นั่งสวยอยู่ตรงนี้
ก็จะถามว่าตอนนี้เป็นไงบ้างฟิตหุ่นไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ โดบไข่ขาววันละกี่ฟองคะ
จริงเหรอโดบไข่ขาวอยู่เนาะ
นิดนึงเพราะว่าสังเกตว่าแอบไปกินอะไรมาหรือเปล่า เพราะว่าดูอ้วนขึ้นกว่าตอนหลังประกวดหลัง
เฮ้ย เฮ้
นี่ไง
ย
เออ
มีคนจับตามองผมอยู่ครับ
ใส่ใจเนาะใส่ใจเนาะ
ก็ถามว่าฟิตไปถึงไหนแล้วก็ถึงประมาณนี้แหละครับ มันก็
เนี่ยคือตอนนี้เสื้อฟิตมากเลยคุณ
สุดๆ แต่ว่าช่วงหลังๆก็คือว่าเริ่มเข้าคอร์สของฟิตเนสแล้วคือคุณครูฟิตเนสเทรนเนอร์เขาก็จะให้กินไข่ขาวต้มอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ก็ต้องหลังๆมานี้ก็คือชดเชยสิ่งที่ทำมาหลังจากบ้านนะครับเพราะหลังจากบ้านเนี่ยก็เป็นช่วงพฤหัสนิดนึง
ยังไงฮะ
ก็จะแบบว่าไปทานข้าวด้วยกันไปนู่นไปนี่กันเยอะแยะแต่ว่าหลังๆมันก็ต้องเริ่มแบบเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นแล้ว
ผิดที่ใครอ่ะเคสนี้ผิดที่ใคร
ที่ใครดี
เพื่อนชวนเราไปหรือยังไงฮะ
ใช่
จริงๆถ้าเรื่องไข่ขาวก็ต้องผิดที่พี่แคนครับเพราะว่าที่พี่โดมเขาซื้อไข่ขาวมาแต่พี่แคนแย่งกินหมดเลยก็เลยต้องไปกินอย่างอื่นแทนใช่ครับ
อ๋อ
น่าสงสารจังเลยนะคะ
เศร้าที่สุดครับ
ชีวิตเหมือนแบบบ้านลันทดอดอดอยากอยาก
แต่จริงเปล่า
เปล่า
กินแน่นเลยนะจ๊ะ
กิน
เอาล่ะทางอะไรแบบนี้น่ารักมากนะคะรับของรางวัลจากน้องโดมไปเลยน้องโดมมอบให้นะคะข้างในเป็น
อ่ะ ถ่ายภาพ
gift voucher นะคะของแพนคลินิก
นี่ คำถามจากคุณ
เชิญครับ สู่เวทีฮะเธอมาแล้วครับ
หนูออกจากนั้นได้ไหมลูกได้นะคะ
ตุ้ม ตุ้ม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  อ๋อ
ระหว่างที่หนูกำลังเชิดใส่พี่
ถ้าคนไหน ถ้าคนไหนโสดได้โปรด
เธอ ไปแกล้งเขา
ฮะ ทำไม
ถ้าเมื่อกี้ฉันนึกออกว่าเหมือนอะไร
เหมือนอะไร
พากินสันอะ อย่างเงี้ยเข้าใจมาเธอ นะคะ
ถ้าคนไหนโสด โอ๊ย
ฉันไม่มีอะไรจะบรรยายละ
ฉันก็ไม่มีอะไรจะพูดเหมือนกัน
ขอกล้วยให้นาง
ถามถามเลยคุณจ๋า
ถามสิ
ถามน้องฮั่นค่ะถ้า
ครับ
วันหนึ่งต้อง
หนูอย่าอมอะไรสิลูกเวลาพูดอะ
ไม่ได้อมอะไรไม่ได้อมอะไร
ไม่ได้อมค่ะ
อ๋อคอสั้นเหรอนะ
ถ้าวันหนึ่งต้องติดเกาะจะเลือกใครในเดอะสตาร์8ไปติดเกาะด้วย แล้วเพราะอะไรคะ
เป็นคำถามที่ครีเอทีฟมากสร้างสรรค์มากๆเลยนะครับคุณ
ใช่ เป็นคนที่ต้องเป็นคนเก่งถึงจะคิดคำถามแบบนี้ได้
จร
นะคะลูก
ิงๆมีจินตนาการเหลือเกิน
ถ้าถามผมว่าติดก่อนเนี่ยเลือกใครก็ไม่พ้นสองคนนี้ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าต้องเลือกคนเดียวเนี่ยผมจะไม่เลือกโดม
เพราะแย่งเขากิน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าโดมกินเยอะจะแย่งผมกิน
ไม่พี่
แต่ถ้าหนูติดก่อนแล้วหนูเลือกพี่พี่ไม่กินเลยพี่ให้หนูกินคนเดียวเลย
อันนั้นคนละกินมา
จริงๆอ่ะเพราะอะไรจ๊ะ
นี่แหละครับเพราะคือสองคนนี้เขาทำอาหารเป็น
อ่า
ก็คือคิดว่า ไปถ้าต้องเลือกไปหนึ่งคนเนี่ยจะอยู่รอดแต่ไม่เกี่ยวกับการจิ้นนะฟินอินอะไรไม่เกี่ยว
ไม่มี แค่รู้สึกว่าไปอยู่แล้วแบบ
อันนี้หลักการโดยล้วนๆใช่ก็คือผม
ทำอาหารให้ทานได้
รอดแน่ว่างั้น
เลือกแกงส้มเพราะว่าเขาทำอาหารให้ทานได้
อ๋อ
ก็แค่ น้องเนี่ยก็ไม่กินเยอะแล้วช่วงนี้
ค่ะ
อันนี้ก็ยังเหมือนเดิม
ไม่แต่เป็นผมเลือกพี่โดมนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าพี่โดมรอดผมก็ต้องรอดครับเพราะเขามีสัญชาตญาณในการหา
ทำไมฮะ
ใช
ของกินเก่งมา
เป็น
่
ก
ความคิดที่ดี
จริงๆครับจริงๆ
พี่เคยถามผู้ชายคนหนึ่งว่าถ้าเกิดสมมติติดก่อนอย่าเอาบุโกะไปทำไมอ่ะจะได้ลบเธอไว้กิน บ้าพูดเล่นเหรอ
โอ้ยผมลืมคิดถึงข้อนี้เลยอ่ะ
ใช่กินได้หลายวันเลย
เอามอบให้น้องอ้ำนะคะมอบให้นะคะข้างในนะคะมี
ถ่ายภาพนะคะถ่ายรูปมาเลย
gift voucher นะคะจากแทน